โอเคติดแหละ สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับเราในช่อง iam_fahproud นะคะ วันนี้ มีสคริปต์จ้า คือแบบ คลิปจะค่อนข้างบอกว่ามีสาระนิดนึงนะคะ ก็เลยแบบ ต้องมีสคริปต์นะ แต่ก็เขียนย่อๆเอา เขียนทั้งหมดไม่ไหวเด้อ โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ จะเป็นวันที่แบบว่าเป็นคอนเทนต์ที่ฉันอยากทำมานานแล้วนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสทำวันนี้สักที หัวข้อวันนี้นะคะก็คือเรื่อง การสักค่ะทุกคน ทุกคนจะตกใจนะคะ ก็คือแบบ แบบหน้าเราดูเหมือนไม่ใช่คนที่แบบอยากจะสักใช่ไหมแต่แบบเขาบอกเลยว่าหนึ่งในเป้าหมายชีวิตนะคะ คือเราอยากจะสักสักครั้งนะคะ ก่อนตุย เพราะว่า มันก็อยากจะมีศิลปะบนตัวร่างกายบ้างนะคะ อะไรบ้างเป็นความชอบส่วนบุคคลนะคะ โอเค เปิดสคริปต์จ้ะ จุดประสงค์ของการทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ ก็ขอเตือนที่หน้าเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้นคลิปไว้ก่อนนะคะ ว่ามันอาจเป็นเนื้อหาที่ ละเอียดอ่อนนะคะ จะมีข้อมูลเกี่ยวกับเข็มเลือด การสักนะคะ เกี่ยวกับแผลอะไรเงี้ย ใครที่เซนซิทีฟกับเรื่องนี้นะคะ หรือแบบไม่ชอบเรื่องการสักเลย สามารถแบบ ผ่านเราไปได้เลยนะ เพราะว่าเราเข้าใจว่ามันเป็นความชอบไม่ชอบส่วนบุคคล แล้วก็คนเรามีสภาพจิตใจที่ละเอียดอ่อนไม่เท่ากัน สกิปได้นะคะ โอเค จุดประสงค์คลิปวิดีโอนี้นะคะทำมาเพื่อนำเสนอข้อมูลความรู้ให้แก่ผู้ที่ให้ความสนใจเรื่องการสักนะคะ อย่างถูกต้องเหมาะสมนะคะ แล้วเพื่อแบบประกอบการตัดสินใจก่อนจะสักนะคะ เพราะว่าก็ค่อนข้างแบบต้องมีข้อมูลนิดนึงเนาะก่อนสัก ก็แบบอยากทำเป็นข้อมูลความรู้ให้ทุกคนที่แบบอาจจะวัยรุ่นหรือวัยไหนก็ตามที่อยากสักแต่แบบ ยังไม่มีข้อมูลพื้นฐานในการไปสักอ่ะก็อยากมาบอกเอาไว้ เพราะว่าจะได้แบบสักกันอย่างปลอดภัย แล้วก็สวยงามตามต้องการนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราอยากจะมาทำคลิปนี้ก็เพราะว่าเราอยากจะทลายอคติความเชื่อในเชิงลบแก่ผู้ที่สักนะคะ เพื่อให้สังคมทลายกำแพงที่มนุษย์ด้วยกันนะคะ สร้างขึ้นมานะคะ แบบเป็น standard อะอยากจะแบบ ลดมันลงมานะคะ เพื่อให้มนุษย์นะคะ อยู่ร่วมกันอย่าง เขาเรียกว่าอะไรนะ อย่างดียิ่งขึ้นนะคะ ทุกคนคือลดความขัดแย้งลงนะคะ ลดอคติลงว่าพวกเราจะอยู่กันได้แบบสันติสุขนะคะ นี่เป็นความเชื่อของเรานะคะ ที่แบบเราคิดว่าถ้ามนุษย์เรานะคะ แบบมองถึงจิตใจหรือแก่นแท้กันมากขึ้นน่ะ ไม่ได้ตัดสินกันที่ภายนอกนะคะ ก็อาจจะทำให้โลกใบนี้นะคะ <laughs> สงบสุขมากขึ้น แล้วก็มีความสุขกันมากขึ้นทั้งสองฝ่ายเนาะ แล้วก็ เราเชื่อว่าโลกที่มันน่าอยู่นะคะ มันสร้างได้ นะคะ ก็คือแบบมันสร้างกันได้นะคะ หากพวกเรานะคะ ก็แบบค่อยๆเปลี่ยนแปลงมันทีละนิดจากจุดเล็กๆนะคะ ซึ่งเราจะเป็นอีกหนึ่งภัยเป็นหนึ่งในเสียงเล็กๆนั้นนะคะ ที่แบบจะมาเผยแพร่กับทุกคน แล้วก็จุดประสงค์นะคะมิได้มีการแบบ เป็นการรณรงค์ส่งเสริมโน้มน้าวให้กลุ่มบุคคลใดนะคะ ไปสักนะคะ ไม่ได้แบบจะอวยว่าทุกคนคะ ทุกคนควรจะไปสัก ทุกคนควรจะแบบไปนู่นไปนี่ คนสักคือ very good คือดีนะคะ หรือแบบคนที่ไม่สักคือคนเฉยไม่ได้จุดประสงค์นี้นะคะ จุดประสงค์ของเราก็คือเพื่อให้เข้าใจคนสักมากขึ้น แต่ไม่ได้เป็นการที่แบบไปสักกันเถอะทุกคนอะไรเงี้ยไม่นะคะ แล้วก็เป็นเพียงให้ความรู้แล้วก็นำเสนอแนวคิดของเรานะคะ ให้ผู้คนนะคะได้รับรู้ให้คนเจเนอเรชันทั้งยุคใหม่ ปัจจุบันที่เข้ากับเราแล้วก็เก่านะคะ ได้ทราบ แล้วก็ได้เห็นรับรู้ตระหนักรู้นะคะ ถึงความเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย ที่มันเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะคะ คือเรานะคะไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าไงนะบอกให้ชอบ บอกให้คุณเปิดใจ บอกจะให้คุณแบบว่าเข้าใจ แต่เป็นการเปิดหูรับรู้สิ่งที่แบบว่ามันเกิดขึ้นในตอนนี้นะคะ แล้วก็ ไม่ว่าทุกคนนะคะจะแบบยังฟังคลิปนี้แล้วนะคะ ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าฉันไม่ชอบคนที่สักไม่ชอบการสัก หรือ มีความเปลี่ยนแปลงทางด้านความคิดนะคะ ก็ เราจะแบบไม่มาพูดถึงตรงนี้นะ เพราะว่ามันสุดท้ายแล้วคนที่รู้ดีที่สุดนะคะ ก็เป็นในจิตใจของคุณเองนะคะ คุณมีสิทธิ์ที่จะแบบเปลี่ยนความคิดหรือไม่นะคะ ก็แล้วแต่คุณนะ แล้ว คุณ คิดว่าคนเรามันสักเพื่ออะไรถูกไหมโอเค การสักนะคะ คนเรานะคะ คือต้องย้อนกลับไปเมื่อหลาย ไม่รู้ถึงพันปีหรือเปล่า แต่เอาเป็นว่ามันนานมากแล้วนะคะ ที่มนุษย์นะคะ เริ่มรู้จักการสักเนาะ การเพ้นลายเฮนน่าหรืออะไรที่แบบเป็นศิลปะบนร่างกายนะคะ ก็มีมานานแล้ว เราสักกันเพื่ออะไร สักเพื่อความสวยงามนะคะ สักเป็นกึ่งไดอารี่ ก็ขอเริ่มกันที่ความงามที่พูดไปเมื่อกี้ก่อนเนาะ ก็คือเหมือนการแต่งหน้าหรือการแบบ เพิ่มเครื่องประดับบนร่างกาย feel นั้นนะคะ แล้วก็จะเป็นไดอารี่นะคะ สมมุติว่าคุณอาจจะแบบไปเจอเหตุการณ์ที่คุณประทับใจมาก แล้วคุณอยากจะเก็บมันเอาไว้กับตัวเองในร่างกายของฉันนะคะ ก็จะมีการสักเป็นไดอารี่นะคะ แต่ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ คือคนเรามันก็มีการสักไดอารี่ เอ้ย ไม่ใช่การเขียนไดอารี่นะคะ ในสมุดนะคะ หรือตาม มือถือนะคะ นั่นแหละค่ะ มันก็เป็นอีกหนึ่งในวิธีในการสักไดอารี่ ในการเขียนไดอารี่ของคนเรานะคะ นั่นแหละ ทุกคนมีวิธีการเขียนไดอารี่ไม่เหมือนกันเนาะ นี่ก็เป็นสไตล์การเขียนไดอารี่อีกอย่างหนึ่ง แล้วก็เป็นความเชื่อนะคะ อย่างที่เราบอกไปว่าคนไทยก็ไม่ใช่คนไทยสิก็คือแบบทุกประเทศนะคะ ก็จะมีการสักเนาะก็จะเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ สักเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ สักเป็นแบบพิธีกรรมอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็เป็นเพื่อความท้าทายนะคะที่เราทำอะไรใหม่ๆก่อนตาย ซึ่งอันนี้คือสาเหตุที่เราอยากสักนะคะ แล้วก็เยียวยาจิตใจนะคะ การสักนะคะก็เป็นเหมือนการเสพงานศิลปะอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็สามารถเยียวยาจิตใจได้นะคะ ถ้าเราแฮปปี้เรามีความสุขกับมันนะคะ มันก็เยียวยาเราได้แล้วก็จะแบบมีสุขภาพจิตใจที่แข็งแรงได้ด้วย เฮ้ย การสักมันมีข้อดีนะทุกคน เห็นไหม มันไม่ได้แบบเป็นแค่เพียงด้านลบอย่างเดียว อย่างที่แบบหลายๆคนเห็นนะคะ โอเค ตอนนี้เรากล่าวจุดวัตถุประสงค์ไปแล้วนะคะ แล้วก็นำเสนอแนวคิดเรียบร้อยแล้ว เราเขียนแบบเป็นขั้นเป็นตอนเลยนะคะ แต่ว่าเราจะมาเล่าเรื่องราวของเรานะคะ เราเกิดในครอบครัวคนไทยแท้แท้ไทยแท้ไทยโบราณไทยสุดๆเลยนะคะทุกคน ก็ค่อนข้างมีคุณแม่คุณพ่อและลุงนะคะ และพี่ชายด้วยทุกคนอะอยู่คนละเจเนอเรชันหมดเลยอะคืออายุค่อนข้างห่างกันมาก แล้วอยู่ด้วยกันได้ไงไม่รู้นะคะทุกคน เพราะงั้นนะคะ mindset ความเชื่อนะคะ แต่ละคนไม่เหมือนกันเลย ซึ่งก็ อย่างเราขอยกตัวอย่างนะคะ อย่างเราเป็นลูกคนเล็กเป็นผู้หญิงนะคะ แล้วก็คุณแม่นะคะ ก็ค่อนข้างแอนตี้การสักมาก คือเราเคยพูดกับแม่หลายครั้งแล้วว่าเราอยากสักอะไรเงี้ย แล้วก็พยายามให้เขาเข้าใจนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่เข้าใจอยู่ดี <laughs> เพราะว่าเขามองว่าการสักนะคะ มันเจ็บแล้วก็ทำให้อะไรนะ แม่จะรู้สึกเสียใจมาก มันเหมือนกับแม่คลอดฉันออกมา ผิวที่บริสุทธิ์โดนสักอะไรเงี้ย แม่ไม่โอเค มันเป็นบาปกรรมนู่นนี่นั่นนะคะ ส่วนพ่อนะคะ ก็ค่อนข้างกังวล ก็คือพ่อค่อนข้างแบบเกิดหลังแม่เนาะ เขาก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เปิดรับในเรื่องนี้มากๆนะคะ มากๆถึงมากที่สุด แต่ก็กลับกังวล เพราะว่าเราต้องยอมรับนะคะว่าในประเทศไทยนะคะ ก็ค่อนข้างถือจารีตประเพณีอันเก่าแก่มายาวนานนะคะ บางบริษัทนะคะ เขาก็จะมีกฎห้ามสักเนาะ ซึ่งอันนี้เราก็ไม่ได้อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันเหมือนเป็นภาพลักษณ์บริษัทที่เขาต้องการให้มันเป็นอย่างนั้นเนาะ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากก็พูดไม่ได้ แต่ถ้าเป็นเรานะคะ เราเลือกที่จะสักแล้วก็ไม่สมัครงานที่ที่เขาห้ามสัก ก็นั่นแหละสบายใจทั้งคู่ไง ก็คือแบบไม่ได้ไปแหกกฎบริษัทด้วย แล้วก็ไปอยู่บริษัทที่เขารับได้ แค่นี้ สำหรับเราวิธีการไปหามีแค่นี้นะคะ แล้วก็ อีกเรื่องนึงนะคะ ที่เรายังไม่ได้สักนะคะ ก็คือนอกจากจะแบบยังเกรงๆกับพ่อแม่อยู่ แต่เราคิดว่าเราก็จะแอบไปสักแหละ แล้วเดี๋ยวเขาเห็น เดี๋ยวเขาช็อกเลย เดี๋ยวเขาก็หายไปเองนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเขาก็ลืมนะคะ แต่อีกข้อนึงที่เรายังไม่สักนะคะ เป็นอีกสาเหตุนะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ เรายังกลัวเข็มอยู่ <laughs> เป็นคนกลัวเจ็บนะคะ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันนะ กลัวมีดผ่าตัด กลัวอะไรเงี้ย แต่ว่าทำใจสักพักนะคะ เดี๋ยวก็ได้แล้ว สองก็คือเรายังเขาเรียกว่าอะไรนะ ยังมีความโลเลอยู่ในใจนะคะ ยังไม่ได้ตั้งมั่นว่าจะสักอะไรนะคะ อยากสักผีเสื้อ แต่วันต่อมาอาจอยากสักหัวใจตรงนี้นะคะ มันสักที่เดียวกันหมดไม่ได้ เพราะงั้นก็เลยแบบขอใช้เวลานิดนึงนะคะ แล้วก็เรื่องเงินด้วยนะ ซึ่งเงินนะคะเราก็จะมาพูดในเรื่อง budget นะคะ ซึ่งราคางานสักนะคะ ของแต่ละร้านไม่เหมือนกัน ถ้าชอบร้านไหนก็ไปปรึกษาร้านนั้นได้นะคะ ราคาก็น่าจะพันอัพนะ แล้วแต่ร้าน แล้วก็ไม่ได้อยากให้แบบเผื่อเงินแค่ไปสักครั้งเดียวนะคะ เพราะว่าการสักก็สีจะมีการซีดนะคะ ตามกาลเวลาก็เตรียมเงินสำรองไว้เติมสีด้วยนะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาเข้าเรื่องกันสักทีนะคะทุกคน เราไม่ได้มาแค่ให้ความรู้เรื่องการสัก แล้วก็เสนอแนวคิดอย่างเดียว เรามีของมารีวิวจ้า มันคืออะไรนะคะ มันเป็นของที่แบบว่าคนที่ยังสักไม่ได้อย่างเรานะคะ เลิฟมาก มันก็คือ tattoo นั่นเองนะคะ ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่า tattoo คืออะไรนะคะ ก็จะบอกละกัน tattoo นะคะ มันจะเป็นอารมณ์เหมือนเป็นแผ่นกระดาษนะคะ ที่แปะกับผิวแล้วลาย tattoo ลายนั้นลายนี้นะคะ ก็จะเป็นลายสักบนตัวของเรา แต่ว่าน้องจะเป็นการสักไม่ถาวรนะคะ 2-3 วันก็ลอกออกแล้วนะคะ ตามราคาแล้วก็ตามประสิทธิภาพของเขานะคะ เด็กๆนะทุกคนตามร้านแพนเค้กตามร้านหน้าโรงเรียนชอบขายนะคะ ซึ่งนั่นแหละเป็นของเล่นยอดฮิตนะคะ ช่วงวัยประถมของเราอะ ซึ่งตอนนี้นะคะมันก็ยังฮิตจ้า คือแบบแต่อันนี้นะคะเป็นผลงานจากศิลปินนะคะ คุณแพรวนะคะจาก IG อะไรสักอย่าง something ก่อนนะ Angel Baby Boo นะคะ จำได้แล้ว ซึ่งพี่เขานะคะเป็นร้านสัก เอ้ย เป็นช่างสักนะคะ ที่ทำงานอยู่สตูดิโอ Dynamite Girl นะคะ ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวเราจะแปะพิกัดเอาไว้ใต้คลิปนะคะ เราติดตามผลงานพี่เขามานานมาก นานมากนะคะ พี่เขาเก่งมากเลยอะ คือแบบอันนี้ความชอบส่วนตัวนะ คือเขาสวยมากนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสได้อุดหนุนผลงานของเขานะคะ ซึ่งน้องเขาเป็น tattoo นะคะทุกคน แกะแป๊บนึง คือเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะคะ แล้วก็มาแกะให้ทุกคนดู น้องเป็น tattoo คอลเลคชันใหม่ล่าสุดนะคะ เขาจะใส่มาในซองแบบนี้น่ารักมากนะ ทุกคนดู ดูรอย paint ของเขาสิคะทุกคน มันสวยมาก ขออภัยความเหงื่อแตกนะคะ มันร้อนจริงๆนะ โหแข่งกับเวลาเวอร์นะคะ แต่ต้องไปหุงข้าวแหละ นี่นะคะทุกคน คอลเลคชันใหม่ล่าสุด ซื้อมาหลายแผ่นเพราะเรารู้มันลอกอะ Tattoo by คุณแพรวนะคะ นี่นะคะเขาก็จะเป็นแผ่นส่งมาแบบนี้ แล้วก็จะมีวิธีการสักนะคะ อยู่ข้างหลัง วิธีการใช้นะคะ การสักแบบไม่ถาวรอะ เขาก็จะบอกว่าใช้ทำความสะอาดผิวบริเวณตำแหน่งติดให้แห้ง ใช้กรรไกรตัดลายที่ชอบและลอกแผ่นฟิล์มใสออก ติดลงในตำแหน่งต้องการ ใช้สำลีชุบน้ำวางบนกระดาษให้ชุ่มประมาณ 1-2 นาที ค่อยๆลอกกระดาษออก แล้วก็สุดท้ายนะคะ เมื่อติดดีแล้วใช้น้ำ ใช้น้ำเช็ดเบาๆเพื่อลบคราบกาวออก เมื่อติดดีแล้วสามารถพ่นสเปรย์แอลกอฮอล์ลดความตึงผิวได้เมื่อต้องการลบออก ให้ล้างด้วยออกด้วยสบู่เช็ดด้วยแอลกอฮอล์ข้อห้ามควรระวังห้ามติดบริเวณใกล้ตา ผิวแพ้ง่าย แล้วก็ไม่ควรใช้กับเด็กอายุต่ำกว่า 3 ปีอ่ะ อันนี้ข้อมูลของการใช้ tattoo นะคะ แต่เราจะมาสาธิตการทำ tattoo การติด tattoo ให้ดูนะคะ แต่เราจะมาให้ความรู้เรื่องการสักจริงๆกันต่อนะคะ ว่ามันต่างกับไอตัว tattoo แผ่นอย่างนี้นะคะ อย่างไร เราก็ไปสัมภาษณ์คุณแพรวนะคะ มาบ้าง แล้วก็ มีแอบไปจดข้อมูลจากร้านเขาด้วยนะคะ เราจะมาเริ่มจากงานที่เราไปสัมภาษณ์เขาก่อนนะคะ ก็จะเป็นคำถามที่แบบยาวเนาะ เราอาจจะแบบย่อๆนะคะ อันนี้เราถามเขานะว่าอายุเท่าไหร่ถึงควรจะสักได้นะคะ เขาบอกว่าในความคิดของช่างนะคะ เขาบอกว่า 18 ปีนะคะ ก็สักได้แล้ว เพราะว่ามันเหมือนแบบมีความคิดเป็นของตัวเอง แล้วก็มีวุฒิภาวะพอแล้วนะคะ ซึ่งเราก็ค่อนข้างเห็นด้วยกับข้อนี้นะ เด็กเริ่มโตกันแล้ว ก็สักกันได้นะคะ แล้วก็ tattoo นะคะ อย่างนี้จะติดทนได้ 1-3 วันเท่านั้นนะคะ แล้วจากนั้นมันก็จะลอกออกเนาะ เพราะว่าน้องแค่แปะลงผิวเนาะ ไม่ได้แบบสักลึกเข้าไปในผิว แล้วก็ถ้าสักจริงนะคะ ความติดทนนะคะ คือการสักนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 ประเภทนะคะ ของตัวเม็ดสี มีสีดำกับแบบสีสีนะคะ ซึ่งแบบดำนะคะจะทน นะคะ ทนทานมากนะคะ แต่การกระจายของสีบนผิวนะคะ ก็จะค่อนข้างง่าย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิว แต่งานคุณแพรวนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ ส่วนมากจะเป็นงานสีสีเนาะ เขาบอกว่าแบบสีนะคะ เส้นจะกระจายไม่มากนะคะ control สีได้ง่าย แล้วก็ ทุกคนคิดว่าฉันอ่านลายมือตัวเองออกไหมอ่านไม่ออกนะ แล้วก็จะติดทนประมาณเกือบ 10 ปีนะคะ การดูแลนะคะก็ จะแบบเราจะอธิบายการดูแลไว้ให้นะคะ อยู่ที่การดูแลด้วย อันนี้นะคะ ติดทนประมาณ 10 ปี แล้วก็ขึ้นอยู่กับวิธีการดูแลนะคะ แล้วก็วิธีเทคนิคที่ช่างสักนะคะ แต่ละคนนะคะมีเทคนิคไม่เหมือนกันเนาะ ก็จะแบบขึ้นอยู่กับเทคนิคของเขาด้วย แต่ก็อยู่ที่ผิวของเราด้วยนะคะ ว่ามันจะแบบทนกับสีได้นานแค่ไหนอะ อันนี้เราถามเขาด้วยนะคะ ว่าสมมุติว่าเรายังเด็กอยู่ใช่ไหมเราต้องโตขึ้นนะคะ ผิวหนังของเรานะคะ มันก็ต้องมีการแบบยืดใช่ไหม เราก็เลยถามเขาว่ารอยสักมันจะเปลี่ยนไปไหม เขาบอกนะคะเปลี่ยนนะคะ แต่ว่าก็ไม่มากเนาะ เพราะผิวหนังคนเรามันไม่ได้แบบยืดขนาดนั้นนะคะ feel ลูกโป่งเนาะ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงก็ลองเขียนเมจิกบนลูกโป่งดูนะ feel นั้นเนาะ แล้ว การเอา wrap ออกนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ เราจะ อันนี้เราไปอธิบายในอีกข้อหนึ่งนะคะ เราจะมา แปะนะคะว่าช่วงนี้นะคะเขามีอะไรอยู่ตอนนี้นะคะเขามีงาน ที่เปิดเป็นของสตูดิโอนะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นบูธนะ ก็อาจจะแปะพิกัดลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็ไปอ่านรายละเอียดกันได้นะคะทุกคน ส่วนใครที่อยากจะจองคิวนะคะ เราก็จะแปะพิกัด LINE เอาไว้นะคะ หรือ IG ด้วยนะคะสำหรับคนที่สนใจนะคะ ช่างสักคนนี้ ในอนาคตนะคะ ก็มีแผนจะไปสักกับเขานะ เพราะว่าอยากชอบมากๆนะคะชอบสไตล์งานคุณแพรวมาก นี่ IG ของเขานะคะ angelbabyboo_ นะคะ คุณแพรวเห็นไหม ต่อมานะคะ เราก็จะมาอยู่ในช่วงการ ให้ความรู้เรื่องการสักอย่างละเอียดลึกเข้าไปอีกนะคะ ก่อนจะไปสักนะคะ ควรรู้อะไรบ้าง มาเริ่มกันที่ข้อ1กัน ก่อนจะไปสักนะคะ ก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำเยอะๆ ทำใจให้สบาย แล้วก็ไม่ต้องเครียดหรือมีความเกร็งนะคะ คือมันมีผลกับเลือดนะคะ ก็แบบ เลือดมันจะข้นเนาะ แล้วก็ข้อ2นะคะ งดสารเสพติดทุกประเภทนะคะ แอลกอฮอล์ ยาแก้ปวดนะคะ งดไว้ก่อนนะคะ ทั้งวันที่ก่อนสักแล้วก็ก่อนไปสักเลย แล้วข้อ3นะคะ ไม่ควรใส่เสื้อสีอ่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นหมึกเนาะ มันเลอะเสื้อได้ ข้อ4นะคะ คือเขาจะไม่รับสักกับคนที่มีโรคดังต่อไปนี้นะคะ ซึ่งทุกคนควรรู้ไว้ก่อนนะ เพราะว่าการสักก็ค่อนข้างเป็นอะไรเซนซิทีฟอะ มาเริ่มกัน โรคผิวหนังทุกชนิดนะคะ ก็คือหยุดก่อนนะคะ ไปรักษาก่อนนะคะ ก่อนจะมาสักเนาะ แล้วก็โรคทางเลือดนะคะ มีโรคอะไรบ้าง มีโรค HIV เบาหวาน ความดันต่ำ ความดันสูงนะคะ โรคหัวใจ โรคขาดวิตามินเค ภาวะเกล็ดเลือดต่ำ หรือผู้ที่ต้องทานยาการต้านการแข็งตัวของเลือดนะคะ เลือดจะแบบไหลไม่หยุดนะคะ น่ากลัว แล้วก็รวมทั้งผู้ที่ตั้งครรภ์ด้วยนะคะ ต้องงดไปก่อนนะคะ การรักษาหลังไปสักมา อันนี้ก็ที่เราแบบยกตัวอย่างเมื่อกี้ไปนะคะ ยกมาข้อนี้อ่ะ การรักษามีอะไรบ้างนะคะ แรปที่ร้านปิดแผลกันเชื้อโรคได้7วันนะคะ คือหลังสักเขาจะมีแรปนะคะ ในการปิดแผลให้เรา ก็จะกันเชื้อโรคได้7วัน มีน้ำเหลืองออกมากนะคะ ก็ให้ทำความสะอาดด้วยน้ำเกลือ แล้วก็ซับให้สะอาดนะคะ อย่าให้แผลนะคะ มันมีความอับเนาะ แล้วก็2นะคะ ห้ามฟอกสบู่จุดที่สักนะคะ ขั้นต่ำ9วัน แต่ว่ายังอาบน้ำได้ปกติจ้ะ ต่อมาข้อ3นะคะ การลงสระน้ำทะเลน้ำตกต่างๆ หยุดก่อนนะคะ มันทำให้ติดเชื้อได้ อันตรายมาก นะคะ แล้วก็แสบด้วยนะทุกคน แล้วก็ แนะนำว่าให้ทา บีเพนเทน โอ้ย ไอมือตัวเองอ่านไม่ออก ทาบีเพนเทน first นะคะ มันชื่อว่า Bepanthen First Aid นะคะ เช้าเย็นหลังอาบน้ำ ก็ลองไปปรึกษาเภสัชกรได้นะคะ ไปหาซื้อเอา แล้วก็งดแอลกอฮอล์ของหมักนะคะ อย่างน้อย3วัน แล้วข้อสุดท้าย ห้ามเกาเด็ดขาด เจ็บนะคะ แล้วเทคนิคการดึงแว็บนะคะ เขาบอกว่านี่ เขาบอกว่าไม่ควรแบบ ดึงแรงๆอะเขาบอกว่าการจะเอาแล็บออกนะคะ ควรเอาออกตั้งแต่วันแรกนะคะ ที่แบบถึงบ้านเนาะ แล้วก็ไม่แนะนำให้ดึงออกในวันที่3ที่4นะคะ คือเวลามันขึ้นสะเก็ดแผลใช่ไหมคะ เราดึงออกมาปุ๊บเนี่ยสะเก็ดมันก็จะมาพร้อมกับสี แล้วสีก็หลุดมาด้วยนะคะ มันจะเป็นอย่างนั้นเนาะ สีซีดเลย แล้วก็ เนี่ยนะคะ ก็ห้ามแกะห้ามเกาเขียนไว้แล้ว แล้วก็ ประมาณ1เดือนนะคะ รอยสักนะคะ ก็จะคงที่จ้ะ ประมาณนี้ เรามาเริ่มกันเลย นะคะ ทุกคน เอาลายไหนก่อนดีทุกคน อันนี้ก็คือแบบ ลังเลมากเลยอะว่าจะเอาลายไหนดี เช็ดทำความสะอาดผิวเช็ดแล้วใช้กรรไกรตัดลายที่ชอบติดลงตำแหน่งที่ต้องการ เรามาเริ่มกันเถอะ ทุลักทุเลนิดนึงนะคะ ร้อนมากเลย แต่แบบก็อยากถ่ายด้วยอะ เพราะว่าแบบเขียนสคริปต์มานานแล้ว ออกมา ออกมา ปึ๊บ เฮ้ย กลิ่น feel tattoo ตอนเด็กเลยทุกคนจ๋า เราจะมาเอาลายไหนก่อนดีนะ เราคิดว่าเราคงจะเอาเป็นลายเล็กๆก่อนนะคะ โห คือแบบมาโชว์การแบบ skill การตัดทุกคนดูเลยแต่บอกแค่ว่าแบบ skill การตัด ของเราอะแย่มากๆเลยนะทุกคน คือแบบ อ้าวฉันตัดออกมาแล้วนะคะทุกคน นี่ เราเลือกเป็นลายดอกกุหลาบนะคะ เพราะมันเล็กสุดนะ แล้วมันดูแบบทดลองง่ายดี ตอนนี้คือแบบร้อน โอเคค่ะทุกคน เรามาเริ่มกันเถอะ แล้วก็ทำวิธีการสักหาย เอาอยู่นี่ นะคะ โอเค เราไปเช็ดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรที่ชอบติดลงตำแหน่งที่ต้องการ เราจะเอาสติกเกอร์ออกนะคะ แล้วก็ ว้ายติดมือ แล้วก็แปะลงนะ จะแปะแล้วนะ ปึ๊บ เขาให้แบบนี้ แล้วเขาก็บอกว่าใช้สำลีชุบน้ำวางบนกระดาษ ตอนนี้เราไม่มีสำลีนะคะ เราจะเอาอันนี้ใช้แทน ทิชชู่นะคะ โอ้ยตื่นเต้นนะทุกคน แบบไม่ได้เล่นนานแล้ว โอเค แล้วก็มาแบบชุบ แล้วก็แปะแบบนี้ อ่ะ ค่อยๆพรม กดทิ้งไว้ประมาณ 1-2 นาที อ่ะ กดเอาไว้ ในระหว่างนี้ก็ขอแบบเช็ดหน้าตัวเอง โอ้พระเจ้า ติดไวมาก แปลว่ามันชุ่มถูกไหม อุ๊ย ทุกคน มัน very easy มากเลย อยากได้อีกลายอ่ะ ขอเล่นอีกนะ เราจะมาใช้เป็นน้อง เอาลายไหนอีกดีคะทุกคน ตอนนี้ก็คือชุ่มเหงื่อแล้วอ่ะ ไม่ได้ชุ่มแค่แบบ อันนี้แล้ว ติดแล้ว ต่อไปเอาข้างนี้เนาะ เอาอันไหนดี อันไหนดี โห เอาเป็นน้องหัว ไม่เอาดีกว่า เอาอะไรดี เห็นไหมทุกคนลังเลไหม คือแบบถ้าฉันไปสักจริงนี่คือมาลังเลหน้างานไม่ได้เด้อ อ่ะ เราจะมาที่ตัวนี้กัน น้องเป็นลายกระต่าย เราจะติดที่ตรงนี้นะคะ แขนข้างนี้ของเรา กดทิ้งไว้ประมาณ 1-2 นาที เดี๋ยวลายใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวเรามาทำให้ดูอีกคลิปหนึ่งเนาะ นี่ก็คือแบบรอไม่ไหวแล้ว <laughs> นะคะ เลยมาเทสเป็นลายเล็กๆให้ดู โอ้พระเจ้า เมื่อกี้สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ คืออะไรรู้ป่ะ คือแบบ เราดึงออกทันทีนะคะ ลายมันก็เลยแบบติดหนึบออกมาด้วยอะ เกือบหลุดไปแล้วนะคะทุกคน ควรจะแบบค่อยๆเลื่อนออกอะทุกคน ค่อยๆเลื่อนออก จ้าดา เป็นแบบนี้ค่ะ นี่น่ารักมากนะคะ สีสดใสมากเลยอะทุกคน ก็คือแบบจำลองตอนสักได้เลยนะว่าตอนสักจริงๆแล้วแบบจะเป็นยังไงอะ คือดีงามอะทุกคน นี่นะคะก็ขอฝากแบบว่า IG ช่างแพรวนะคะ แล้วก็ผลงานแทททูของเขานะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะ คืองานของเขาอะใส่ใจแล้วก็แบบใช้ง่ายสวยจริงนะคะ ราคาก็โอเคนะสำหรับคนที่สนใจเนาะ นี่เลย เนี่ย คือดีงามมาก อยากให้ทุกคนได้แบบลองสัมผัสกิจกรรมใหม่นะคะ นี่ ใครมีเพื่อนนะ ก็หารใช้กับเพื่อนได้เลยเนี่ย คือแบบมันน่ารักมากทุกคน ค่ะ ก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ ที่แบบสั้นๆหน่อยนะคะ กระชับฉับไวมากๆนะคะ ก็คือแบบ ดีใจนะคะที่ได้ทำคอนเทนต์นี้ แล้วก็ดีใจที่แบบได้ใช้แทททูของคุณแพรวเขาสักทีนะคะ เพราะว่า แบบเล็งงานเขามานานแล้วนะคะ แต่แบบก็คือยังไม่ได้มีโอกาสไปสัก ก็เลยคิดว่าเอ้ย อย่างน้อยได้ใช้แทททูร้านเขาก็คือแบบแฮปปี้มากทุกคนค่ะ นี่ เก็บน้อง ค่ะ ก่อนจะจบคลิปนะคะ ก็ขอบอกว่าฝาก คุณลุงป้าน้าอาทุกคนนะคะ ที่แบบว่ามีลูกหลานนะคะ ที่ยังอยากจะสักเนาะ ก็ลองไปพูดคุยกับเขานะคะ ลองเปิด ก็ยากนะคะ ที่จะให้เปิดอกเปิดใจให้ความเข้าใจกันนะคะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ เรื่องแบบนี้ก็คือแบบ คิดว่าคือโลกมันเปลี่ยนไปตลอดเวลาค่ะ ก็การทำใจยอมรับนะคะ แล้วก็การ อะไรอะ รับรู้ตระหนักรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงไปและปรับตัวไปกับมันนะคะ ก็จะทำให้ทุกคนนะคะ อยู่ร่วมกันนะคะ ได้อย่าง มีความสุขสันติสุข แล้วก็ ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ระหว่างลูกหลานนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเรามีลูกก็คงจะไปสักเป็นเพื่อนลูกนะคะ เราอยู่กันด้วยความ เข้าใจกันและกัน แต่ไม่ได้บอกทุกคนนะว่าแบบจะต้องเข้าใจเขา 100% นะคะ เรื่องแบบนี้มันต้อง คิดเอาเอง ตัดสินใจเอาเองนะคะ โอ้ 28 นาทีแล้วนะคะ ก็บ๊ายบายนะคะ เรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะแปะ คอนแทคนะคะ ของคุณแพรวไว้ คุณแพรวเก่งมากนะคะ ใครที่แบบอยากจะดูบทสัมภาษณ์ของเขาอีกนะคะ เราก็จะแปะลิงก์ที่เขามีแบบการไปสัมภาษณ์ไปให้นะคะ คุณแพรวเขา เก่งจริงๆอะ คือแบบถ้าให้เราไปทำงานสักนะคะ เราจะทำไม่ได้แน่นอน นี่เขาฝากเอาไว้